CITY นางฟ้าสีเทาแลมโบอย่างสวย งบผ่อนเพียงแค่ หกพัน รถปี สิบแปด สิบเก้า ไอเสมรถซิ่งจัดให้มา สวัสดีครับพ่อพี่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนพ่อไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดี คนนี้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนพร้อมกับจัดรถเก๋งราคาถูกตัวยอดนิยมเป็น Honda เงินเดือนหมื่นพันเก้าพันหมื่นหนึ่งออกคนเดียวไม่ต้องค้ำไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับมาโอ้งามแห้งมาคันนี้ปะซื้อให้เมียน้อยไปยัง
ฮะ
ว่าจะซื้อให้เมียน้อยแต่เสียใจด้วยนะจ๊ะเพราะไอเสมรักเดียวใจเดียว
อ้าวเกษมรถซิ่งมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มีเมียน้อย <laughs>
อ่าเบิ้งรถเบิ้งรถ
เครื่องเดิมร่องแก้มเดิมโอ้ฝากระโปรงเดิมเลย
ใส่
สวยมากเครื่องคืองามเด้อปะเครื่องคือขาวดีเด้อปะรถมือสองเครื่องคือขาวปะนี่ปะ
เขาใส่โอโม่หรือเปล่า
เออทำไมขาวอย่างเลยวะแสดงว่ารักษาดีด้วยเนี่ยเอาเองเถอะว่าคันนี้ปะไม่ขายแล้วเอาปิดคลิปปิดคลิปไม่ขายแล้ว
เดี๋ยวกดจริงนะเดี๋ยวกดจริงนะ
<laughs> กุญแจรีโมท เป็นปุ่ม push start ด้วยเหรอเนี่ยนะตัวท็อปด้วยนะตัวท็อปด้วยล็อกความเร็วเจ็ด speed ตัว เอส วี สวยงามเปิดตูดตรงหลังเปิดออกไหมเนี่ยโอ้เปิดตูดหลังๆได้อีกโอ้โหไฮโซไฮโซเว้ยเอามาแล้วก็สตาร์ทหน่อย
เอ้าเกษมเข้าไปนั่งได้อยู่เหรอ
นั่งได้ ไมล์แปดหมื่นโลโอ้โหเบาะหนังด้วยโอ้โหสวยมากสวยมากใครที่กำลังหาแจ๊สอยู่มาเจอ CITY คันนี้ไอ้เสียมาเปลี่ยนใจแน่นอนรถมันสวยมากสีเทาแลมโบได้ล้อแม็กลมคันดำด้วยไม่แพงครับสามแสนกว่าบาทนะเป็นแจ๊สแจ๊สเกือบห้าแสนนะแจ๊สสี่แสนกว่านะครับเป็นคุณคุณจะซื้ออะไรแจ๊สหรือ CITY แจ๊สคือเก่าแล้วครับไอ้เออ
โอเค
สาวเถอะไปซื้อคุยกันนะ <laughs>
โอเค
อุตส่าห์ยุแล้วก็แล้ว <laughs> หูฉลามพร้อมอันนี้สามแสนกว่าครับได้ตัวท็อปแจ๊สตัวเอสตัวธรรมดาสี่แสนกว่าเด้อนะสามเก้าเก้าลดสองหมื่นเหลือสามเจ็ดเก้าโอ้งามปะไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย
เปิดแล้ว
ตัวสุดท้ายเอาเปิดเบิ้งเบิ้งเลยดีกว่านะ
เปิดแล้วก็ยังเบาอยู่โอ้
โอ้ เบอร์มาแล้วนะ <laughs>
ยอดเอาด้วยใจ
เอางบผ่อนหกพันจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวผ่อนหกพันเป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสด ฝากแจ้งเตือนพี่น้อง เอฟ ซี พร้อมช่องปลอมระบาดหนักอย่าหลงโอนเงินจองเด็ดขาดของไอ้เสมไม่รับเงินจองแม้แต่บาทเดียวนอกจากลูกค้าจะซื้อสดต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทหรือว่าเข้ามาดูรถที่หน้าร้านนะครับเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงานบอกไว้ยังโคตรสุดยัง
ยังเนี่ยแหละกำลัง
นะ <laughs> พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอ้เสมของแท้
ลำดับต่อไป
ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมฟรีจองไอ้เสมไม่รับเงินจองสักบาทไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น